ต่อไปเรามาพบกับสีแดงครับ โกเมน โอ้โห จัดเต็มมาเลยครับ เหมือนหลุดมาจากประเทศจีนเลยครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
แล้วพ่อหนุ่มรูปหล่อสูงยาวเข่าดีที่ถือธงคนนั้นคือใครหรอคะพี่วิ
อ๋อ
สวยงามกันมากเลยครับคนถือป้าย
คนนั้นก็คือผู้ถือธงสีโกเมน
จำแทบไม่ได้เลยครับว่าใครเป็นใคร
นายภาคินธรรมวงศ์ดีกรีประธานธงสีโกเมนครับ
ทั้งสวยทั้งหล่อกันเลยครับ
และต่อมาก็จะเป็นเหล่าประธานความสาวสุดสวยทั้งสามคนของเราค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ได้แก่นางสาววิสิทธาบุญครองนางสาวปรณัฐเงินทองและเด็กหญิงพรวิชาใจสุยา
โอ้ดรัมเมเยอร์ของเราก็สวยงามเลยครับ สีแดง นำทีมโดยหนุ่มแป้งนะครับ ชุดอลังการมากเลยครับ อันนี้ทีมลีกนะครับ ของสีแดง คนถือป้ายก็หลุดมาจากราชวงศ์ไหนครับเนี่ย <laughs> โอเค สวยงามครับ โอ้ มังกรตัวใหญ่เลย มาเลื้อยไปเลื้อยมาด้วยนะครับ สุดยอดเลยครับมังกร
สัญลักษณ์แห่งอำนาจของจักรวรรดิเพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของชาวจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งในสมัยโบราณจักรพรรดิมีอำนาจ
ยิ้มหน่อย
สถานะ ความผูกพันและความเชื่อมโย่งกับมังกรอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
นี
เอิมแล้วพี่นับดาวรู้ไหมครับว่าจักรพรรดิคืออะไรครับ
เดี๋ยวด้วย
ไม่รู้เลยค่ะ คืออะไรหรอคะพี่บิ๊ก
จักรพรรดิก็คือผู้ปกครอง
โอ้สวย
หรือประมุขของจักรวรรดินั่นเองครับโดยจะมีองครักษ์ที่ทำหน้าที่คอยเป็นผู้ติดตามดูแลความปลอดภัยต่างๆครับ ส่วนหญิงสาวสุดสวยที่อยู่ข้างๆนั้นก็คือภรรยาของจักรพรรดิหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจักรพรรดิดีนั่นเองครับ
สวยมาก สวยเหมือนหมวยโกอินเตอร์ สวยเหมือนนางฟ้านั่งสวรรค์ใครก็เทียบไม่ติดเลยค่ะ
จริงครับจริงครับ และต่อมาจะเป็นชุดกี่เพ้าหรือในภาษาจีนกลางคือฉีเผา คือเครื่องแต่งกายสำหรับผู้หญิงนิยมสวมใส่ในเทศกาลตรุษจีนครับ
โหยสุดยอดเลยค่ะ
โอ้ยสวย
และอีกวัฒนธรรมหนึ่งของจีนที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือผัดจีนนั่นเองค่ะ
เอ๊ะพี่น้ำดาวครับดอกสีชมพูตรงนั้นคือดอกอะไรครับ
อ๋อ ดอกตรงนั้นใช่ไหมคะ ก็คือดอกเหมยจีนค่ะ ดอกเหมยจีนเป็นสัญลักษณ์แห่งการมาของฤดูใบไม้ผลิรวมไปถึงเป็นสัญลักษณ์แห่งตรุษจีน เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข ความชื่นบาน ความมีโชคและ ความยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ
ความหมายดีมากๆเลยนะครับเนี่ยว่าแต่พี่นับดาวรู้ไหมครับว่าโคมสีแดงกับประทัดที่ผู้คนถืออยู่มีไว้ทำอะไรครับ
เอะเอาไว้บูชาเทพหรือเปล่าคะพี่บิ๊ก
ยังไม่ถูกต้องนะครับ มีตำนานปีศาจในตำนานจีนเล่าว่าปีศาจตนหนึ่งมีชื่อว่าเหนียนซึ่งเป็นสัตว์ดุร้ายที่มีรูปร่างใหญ่และมักจะออกจากที่ซ่อนในภูเขาเพื่อลงมายังหมู่บ้านในช่วงสิ้นปีทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเป็นอย่างมาก แต่ชาวบ้านพูดว่าเหนียนกลัวเสียงดังสีแดงและแสงไฟ ดังนั้นจึงมีการจุดประทัดและแขวนโคมแดง
สวย
กับติดกระดาษสีแดงเพื่อไล่